เดี๋ยวช่างกำลังทำคันสีแดงอยู่เนาะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวช่างกลับกล้องก่อนนะช่างกลับกล้องแล้วก็พาไปดูกันว่า ของพี่คันนี้มาทำอะไร นี่ เป็นไง สีแดงสดใส ก็ วันนี้มาติดตั้งเป็นตัว เขาเรียกว่า BSM มองเห็นไหม จะมองเห็นไหมนอ กล้องมันโฟกัสไม่ได้ นี่ BSM นี่เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ งานแท้ พวกนี้เป็นงานแท้ศูนย์เนาะนี่ เดี๋ยวช่างจะพาไปดู แต่ว่า เวลามันเป็นกระจกแบบเนี้ย มันไม่ค่อยจะโฟกัสเลยสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวช่างจะลองระบบไฟให้ดูเดี๋ยวช่างจะลองระบบไฟให้ดูเวลา เราสตาร์ทเนาะ เวลาเราสตาร์ทมันก็จะทำงาน นี่ระบบมันจะเตือนแบบนี้เนาะเวลามีรถแซงหรือว่าเวลาเราถอยออกจากช่องจอดนะถอยแบบอยู่จากในห้าง รถมันจอดติดกันนะครับ เวลาเราถอยสัญญาณตัวนี้มันก็จะเตือนด้วยนะถ้ามีรถมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ ดีสำหรับการเตือนมอง ในมุมอับ มองเห็นอยู่เนาะช่างบางทีเปิดปิดแล้วมัน มอง ตัวกล้องมัน จับสัญญาณแบบไม่ค่อยได้มันจะเตือนเป็นสีส้มแบบนี้นะแล้วก็มีเสียง เดี๋ยวช่างพาไปไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะมันเสียงมันก็จะเป็นแบบตืดเบาๆเนาะเดี๋ยวช่างลองดูกัน ตืดแบบนี้เริ่มระบบเริ่มทำงานเนี่ยก็ฝั่ง ซ้ายขวาเห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวช่างลองเปิดแล้วเปิดปิดระบบไปดู นี่เห็นไหมเห็นแสงสีส้มเนาะก็เวลา เราใช้งาน ช่างก็จะ มี สวิตช์ปิดเปิดแบบนี้ให้เห็นไหมสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้ อันนี้ เวลามันมีคนอยู่ข้างหลังเนาะมีคนอยู่ข้างหลังหรือว่ามีวัตถุที่มันเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังอะนะมันก็จะเตือนนะ อันนี้ เมื่อกี้มันเตือนอยู่มันลูกน้องช่างเดินอยู่ท้ายรถ มันจับสัญญาณได้สิ่งเคลื่อนไหวด้านหลังเนาะมันก็จะเตือนนะครับก็ จัดไปสำหรับใครชอบแบบนี้แล้วก็ ใส่ได้ตั้งแต่ ปี16นะใส่ได้ตั้งแต่ปี16จนถึงปัจจุบันนะตัวไหนไม่มี Legender รุ่นแรกๆมันจะไม่ได้มานะ Legender รุ่นแรกๆก็จะไม่ได้มานี่ สามารถปิดเปิดได้สวิตช์แท้งานแท้นี่ พอดีรถพี่เขาแบตจะหมดอ่ะถ้ามันมีเสียงตืดๆเนี่ยแสดงว่าไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ แต่อยู่ตรงช่างมันจะได้ยินเวลามันเดินอยู่ข้างหลังหรือว่ามีวัตถุเคลื่อนที่อยู่ข้างหลังเนาะ มันก็จะเตือนให้เราเพิ่มความปลอดภัยให้เรามากกว่านะครับตัวนี้ ก็ ประมาณนี้ คันนี้ ใช้เวลาติดตั้งกันอยู่ก็ประมาณสัก3 ชั่วโมงนะมันติดตั้งเพราะว่าที่ช่างทำก็คือต้องยกกันชนท้ายมาเพื่อใส่ตัวเรดาร์ เพื่อใส่ตัวเรดาร์ นี่ ใส่ไปปุ๊บก็เราก็มองไม่เห็นแล้วเนาะ อันนี้ก็เหลือเดี๋ยว รอช่าง ใส่ทำไมต้องถอด อ๋อมือมันล้วงไม่ได้ ก็ ใครอยากได้ระบบนี้นะใครอยากได้ระบบนี้ก็ทักช่างมาตัวนี้ติดตั้งอยู่หน้าร้านอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีถ้าเป็นปี 16 เนี่ยอันนี้ชัวร์16 ถึง TRD อะไรพวกนี้ไม่มีชัวร์นะครับแล้วก็ Legender ถ้าเป็นตัว แรกๆตัวปี 20 เนี่ยไม่มีเหมือนกันนะครับก็ สามารถมาติดตั้งเพิ่มได้นะ ช่างอธิบายนิดนึงสำหรับการทำงานของตัวนี้ก็คือ มันจะเริ่มทำงานเมื่อความเร็ว 40 ขึ้นไปนะความเร็ว 40 ขึ้นไป ตัวนี้เป็น 2.4 สีแดงนะครับ เผื่อใครชอบ